ฮัลโหลครับ
ใช่มึงไม่ได้หรอ
คนเนี้ย ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เออว่าไง
สวัสดีครับลุง
เนี่ย
สบายดี
คนไหมเนี่ย
ถูก
คนไหมเนี่ย
ครับพี่
เอาดี ดี
ไม่มีเลยพี่
ใช่หรอ
ตอนนี้แขวง
มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้ของขาดเหมือนกัน
มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไรก็ถามว่าจำจำได้หรือเปล่าถูกคนหรือเปล่า
จำได้ เฮ้ยเฮียบ๊อบอยู่ไหนเนี่ย มึงขอให้ให้บ๊อบโทรมาหากูหน่อยดิ
ผมโทรให้
เป็นไงมาไงเนี่ยมึงเนี่ยมันนี่เนี่ย
มาหาพี่หลงก็ดี
อ๋อ
พี่หลงก็ชวนมา ชวนมาเดินเล่นน่ะเขาบอกอ่ะ ใช่แต่ผมโดนไปละหลายอยู่ ขาดไฟฟ้า เก้า จี เนี่ย
สบายดี
สบายดีสบายดีจัดเลยแหละ มีมีอะไรให้ผมสูบไหม
ไม่มีเลยสัตว์หมดตูดกูยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยเออหมดจริง
โทรไปไม่รับครับ
เกาะอะไรเงี้ยขอเกาะอะไรเงี้ย
ไม่มีสัตว์จะมีได้ไงหมดตูดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีพี่
ไอ้เซิร์ฟไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ไหน
พ่อลูก
ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ไหน
กันที่อะไรลุง
ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ไหน
ให้ลุงไปรอ
อย่าลืมนะ
เลเวลบนเลย
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะ ไม่มีแฟชั่นไม่มีมึงจะถ่ายกูอีกอ่ะ ฮัลโหล
พี่
มึงเติมไปยังเนี่ยหมื่นสองเนี่ย
เอ่อกำลังเติมเนี่ยครับพี่
เอาไหนมึงบอกมึงเติมไปแล้ว
อ๋อผมเติมไปแล้วรอบหนึ่งไงที่พี่ให้ผมอ่ะ
อ่า
ใช่แล้วรอบนี้ผมจะให้ไอ้นี่อ่ะเตย
โอเคโอเคโอเค
พี่ขอบครับพี่ขอบครับ
เอาแฟชั่นไหมกู
ได้ครับได้ได้
มียังมึงมียัง
ผมผมก็มีอยู่สามตัวพี่พอแล้ว
เออโอเค
โอเคครับ
มองไม่ยัง ซ้ำเหรอ ซ้ำผม ไม่กล้าขายอ่ะตอนเนี้ย ไม่กล้าขาย ไม่กล้าขายซ้ำอ่ะ ผมไม่กล้าขายอะดิ
ฮัลโหลครับพี่
แข่งมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่เก็บมะเขือเทศ
โอเคโอเคมึงมึงได้แฟชั่นแล้วมึงบอกกูด้วยว่าว่ามึงได้ยังเดี๋ยวกูไปเล่น
ได้ครับพี่ได้ครับ
แข่งไปก่อน กระชามาอีกตอนไหนครับ
ไอโอ
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับผมผมไม่ได้เป็นคนทำพวกนี้นะ
นี่ที่งานใกล้หมดยัง
คือคือ
ได้สองลูก
ไอ ไอเรื่องพวกนี้ผม
น่าจะพอ
ผมไม่ค่อยรู้หรอก ผมไม่ค่อยรู้หรอกครับ คือแอดมินเขาจัดการกันฝ่ายนู้นเขาจัดการกันอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่รู้หรอกครับ มีหน้าที่อย่างเดียวของผมก็คือมันมาก็แค่เติม มาวันไหนก็แค่เติม All Star ซีซั่นสองอ๋อ ผมว่าเนี่ยจะเอาไอ้พวกไอ้เซิร์ฟไปแข่ง All Star อยู่ไอ้เซิร์ฟมันจะทำทีมแข่งด้วยแล้วก็นักรบเราน่าจะเยอะเอาของไอ้เวทไปเอาของเราไปรวมๆกันก็น่าจะได้อยู่นะผมว่า All Star จันทร์อังคาร
ได้เจอกระดาษกลางแล้วไป
เฮ้ยมึงมึงได้เบสบูทรถพวก อาร์ สามสิบสอง ป่ะว่ามันวิ่งเท่าไหร่ตอนเนี้ย
มันอันสามร้อยกว่าครับลุง
สามห้าครับ
สามห้าหรอตอนเนี้ย ของกูสามหกนะคันเทียของกูอะ อ้าวไอตีของมึงโดนแซงแล้วเหรอ สนามเนี้ย
นะ
มันใช่สถิติมึงว่าสนามเนี้ย
ไม่ใช่ครั้งที่แล้วเหมือนว่ายังร้อยแปดสิบวิ
อ๋อ
เลยแซงไม่ได้